ทำงานดีกว่า
ดีดี
ทำงานแล้วได้ตังค์คุณผู้ชมเหมือนกับเนี่ยคลิป TikTok เนี่ยเขาก็หาช่องทางเดี๋ยวนี้นะมันสามารถสร้างรายได้ได้และสร้างเอกลักษณ์ได้อย่างเช่นการค้าขายแนวใหม่
ครับ ยังไงอ่ะ
อ่ะกลุ่มนี้เป็นผู้ชายนะจ๊ะพี่เคยได้ยินเพลงนี้ไหมอยากเป็นเฮอไหมโอนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู
กำลังดังมากใน TikTok
อ่ะใช่หนูก็เต้นไปแล้วเรียบร้อยแต่มันเหมาะกับผู้หญิงเต้นแต่ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มผู้ชายแต่เขาก็เต้นไปดูค่ะ
ใช่ เออเหรอ
พี่มาให้เป็น my boo อาคิโอคอนฟันโดนะโมนะโม love you love you อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักกันหนูจะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหวหนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจจะท่องคาถาว่ารักให้รักให้รักให้หมดใจพอเสกให้รักได้ปะพี่มาให้เป็น
นี่คนคนข้างหน้านะ
my
เอ็นดู
ชุดชุดสีอะไรเนี่ยเนื้อเนื้อเนื้อเทาๆเนี่ย
สี อ่ะ
นะอันนี้คือผู้ชายแท้ใช่ไหม
เขาหนูว่าหนูว่า
inner แรงมาก
เขาเป็นคนนำเต้นด้วยเป็นคนสอนเพื่อนๆด้วยหนูว่า
โอ้ inner แรงมาก
แต่น่ารักมากว่าเพลงนี้ถ้าเต้นไม่ได้ยากมากแล้วเขาก็เต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮิตมากเลยเฮอร์ไมโอน้องนะคะ
ครับ ใช่ เออ
เขาบอกว่าเป็นการเรียกยอดขายจากลูกค้าแต่ว่าที่แน่ๆไม่รู้ว่าจะได้ยอดเพิ่มหรือว่าได้คนแซวเพิ่มเพราะว่ามีคนแซวเหมือนที่เราแซวเลยคนหน้าซ้ายเป๊ะมากค่ะพี่
ทำไมอ่ะ ครับ
พี่ชุดน้ำเงินด้านหลังอยากกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
คนกลางใช่ไหม
แล้วก็มีบอกใครใครบังคับให้พี่คนกลางมาเต้นเนี้ยเอ็นดูแล้วมีไม้กายสิทธิ์
ไม่เต้นไม่ได้ด้วยกลัวเพื่อนไม่ครบ
มาฝึกกับพี่มาฝึกกับหนูไหม
ไม่เอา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 
เอา จะเสกพี่มาให้เป็นไมบูทำงี้ก่อนไมบูเร็วนี่เขาตัดสองกล้องอยู่นี่
ไม่เอา โอ้ไม่บู
ไมบูอากิโอ
โอเค
คอนเฟโด
เออ
นะโมนะโม love you love you
นะโมนะโม love you love you
เอาคาถาขึ้นมาเอออยากเป็นเธอไหมโอนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู
เออ
จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว
เอาโทษโทษโทษนะพูดข้างๆช่องเรามีร้านคาราโอเกะอยู่ขอเชิญตรงนู้นเลยรบกวนทำงานนิดนึง <laughs> โอ๊ย
ติดอะชอบ
แต่ที่สำคัญคือนะคือแบบอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวแต่จะบอกว่าคนที่ร้องเพลงนี้ไม่น่าเชื่อเขาไม่ใช่นักร้องอาชีพด้วยนะ
ไม่ใช่แต่ร้องเพลงดีแล้วเขารู
เขาเป็นดาว TikTok
้ เขารวยมาก
ใช่เขารวยมาก
เจ้าของทำอาหารเสริมนี่ไงอาหารนกยุคแรกๆอ่ะที่เราแซวว่าเป็นอาหารนกแต่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพของมนุษย์เราอ่ะ
เออ เออทำเพลงเพื่อความสุขเนาะเออเพลงดัง่ซะงั้น
ใช โอ้แต่คนแต่งดังด้วยไง
ก็เพลงคนที่แต่งว่าเออเขาเป็นคนที่แต่งเพลงพวกให้นาดาวทั้งหลายมา
อ่ะขั้นกูคู่กันน่ะนะเขาก็แต่งอ่าคนแต่งคนเดียวกันโอ้เขาจ้างแพงเพลงก็ออกมาดีแล้วเขาก็ร้องดีด้วยจริงๆแล้วหน้าตาเขาน่ารัก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ครับ
หน้าตาน่ารักพี่เข้าไปดูเพราะน่ารักแน่
อืม <coughs>